การที่ไหน
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บัจจุกูสู่คนเด้อพ่อพ่ออันคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
ลง พูดเกี่ยวให้ปากไม่ออกแล้ว
บรรยากาศตอนแดดฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
ขันที่เจ็ดคือมหาพุทธ ขันนี้กล่าวถึงผู้กำหนดเต่าเป็น
เมื่อนี้เฮาก็ หลังจากที่
ต่อไปประกอบด้วยที่การถึงถึงคืออธิปรายุทธิเก่า
ไหว้พระปู่ย่าเพิ่นไหว้พระเรียบร้อยเนาะ
ภาวนานาทีเก่าอันประมันนี่เก่าจาก
ซุมป้าซุมหยังเพิ่นก็ไปหล่อเรียบร้อยแล้วเขาก็จะพาไปหล่ออีกแล
สาพัน้เต่าไร้กระบวนมันเก่าเรื่องหลอกล่อเรื่องที่เก่ามันเหลือตน
ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่า ปู่ย่าเพิ่นสิได้หยังมื้อนี้เนาะโอ้งามมะลิดอกอิหยังเนาะนี่
เรื่องที่เก่ามันตกมันหลอกพวกสุดด้วยความเก่ากับ
ฮ้อนบ่ลูก
การประกอบย่อมันสุยา
ฮ้อนบ่
เพื่อนบางอย่างน้องนี่ไว้เพื่อเป็นเจ้าฤาษีบอกเป็นทาง
งามมะลิ
การที่เขาวงกบในแก่ตาภาพเก่าตาภาพเก่ายิ่งดีขึ้นคืน
จะเขาเอิ้นดอกอิหยังเนาะพี่น้องงามงามอยู่เหลืองอำลามเลย
เป็นกระบวน เก่า ไปไปทราบกันนี่คนดีที่นี่
ตั้งชื่อคือใบหาสิบพันหนึ่งกีบที่เขาเมาซื้อเนี่ยไหนเนาะเจ้า
มีพ่อออกชื่อว่า พ่อออกแหล่มาจากบ้าน
โอ้ปอแหล่บ้านหินกองเนาะ กาดเนาะโอ้เป็นมาพร้อมครอบครัวเนาะถ้ามันต่อยอดหาสิบพันกีบก็ดีบริจาคหาสิบพันกีบจากไหลขึ้นหาเป็นแสนเป็นหมื่นเด้อพอออกกาดนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือมา
โนนศิวิไลเมืองสอง โอ้เมืองไทยกอง เมืองจำพรน้องมีปัจจัยอยู่ เก้าพัน ก็แล้วก็ขอให้เป็นข้าวแก้วข้าวที่ประกาศเลยเนาะ
ให้ได้แก้วมณีโสโทนหายอย่ามาพานมานหายอย่ามาเบียดให้สนะเสนียดจังไรทั้งหลายทั้งปวงมีไซมีโศกมีโศกมีไซ
อาจจะได้พบเป็นนานอย่าได้ขาดผู้เฮือนก็อย่าได้เห็นเขียนอย่าได้ผ่อนโลกผ้าไข่อย่าสุมีสาธ
มักมีสีสุขอายุวันโนสุขังพลังมั่นยืนมันยืนขอกระหม่อมขอใจละลายเด้อพอออกกาดเนาะ
มองถ่ายรูปเนาะ
อ่ามาอีกแล้วแก้วแก่นสัทธาดีสัทธาแม่พุ
บัดนี้ ออกตนญาติโยมจากทางบ้านสัตว์ทางมามาแต่บ้านไกลบ้านไกลบ้านเหนือบ้านใต้ได้มาอุปโมทนา
กีบ
จอยอดบุญยอดกุศลนำกันเรียนเชิญเจริญพรเด้อพี่น้องเด้อผู้เพิ่นบริจาคไปแล้วผู้เพิ่นทานไปแล้วให้มีแต่ความสุขอันตรายภัยทุกข์ให้ห่างไกลไร้เว้นความเจ็บเป็นอยามาตอง
วัด เจติยราม
เงินทองให้เหลือจ่ายสุขสำบายตัวหนาคืออาตมานี่ได้สมพรอย่าสมีเหตุห่อนคงคืนเปิดตัวมันทั้งปวงไพ่เล่ให้หายหนียอมขายสุขสำบายเด้อทานบริวารในเห็นแห่ไปทางใดมีแต่คนสรรเสริญยกย่องเจ้าของเถ่าตัวนิรันดร์ให้โชคดีทุกท่านที่มาเป็นของกุศลในพรของอาตมาตัวตาและมาเพิ่มทอง
เราคอยเบิ่งคอยจับกันไปเด้อสิ่งงามๆเนาะสิ่งงามๆคอยลูกคอยขันกันเด้อ อ่าเนาะสิ่งงามๆเด้อแม่เด้อ มักตัวใดเอาตัวนั้นถึกใจตัวใดเอาตัวนั้นเนาะ บ่ถึกใจบ่เอาบ่เป็นอย่างเนาะแต่อย่าลักของกันเด้อมันบ่ดีเนาะมันบาปเด้อ เออ แล้วมักตัวใดให้ถามราคาเด้อเนาะ อยากได้ตัวใดให้ถามราคาอยากได้สีใดให้ถามพ่อค้าแม่ค้าเด้อเนาะ
คึกคืนขนาดเลย
มีอยู่สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวสี่สิบพัน
โอ้ ของเละจะเป็นคักเนาะ คนหุ่มผึกเลย คอยก็มาหาซื้อเสื้อเละให้กัน ใคร ไป คอยก็มาหาซื้อเสื้อเละกันให้เราไป เป็นตาขายดีเลย ทางนี้คนมันแออัดโพด <laughs> ได้เลยพ่อใหญ่นะ เกิบ มันนี่มือซื้อมือจ่ายเลยเนาะแต่ละคนโอ้ ซื้อลูกโป่ง ขนม สบายดีพ่อใช้ สบายดีด้วยลูก คลิปใหม่ได้นี่คลิปใหม่ได้นี่
สบายดี
อาเกยไปไป ช่องเท่านี่สิได้ยังได้มานี่ ยังไม่ได้จักอย่างเลยนี่ ขายยังก็
แพกะโลกะเลฮะ
แพ้แพ้บ่
แพกะโล
เป็นได้แพ้กะโหล
เอานงแม่เอานง เอานงอันนี้
พาเข้ามาหรือแพ้ตัดหรือแพ้ยังเฮ้ยบอกได้นะเฮ้ย แพ้นั่นเหรอวะ แพ้กะโหลแพ้ยังอะ
แพตามองอะไร
พาชะลงค่ะบ่ ไปไปไปผู้ผู้ทั้งผู้เหรอวะ อ่ะรถรถ อย่าเราหาซื้อแพ้เนาะพี่น้องเนาะ สุดหาเสื้อหาสิบ ขนาด
ไป หาซื้อแพตะโลว่าซั่น บ่น่าสิมีนะแต่ คนหลายเนาะมื้อนี้ คืนนี้บ่ปานใดกลางเว็นมื้อนี้หลาย
จ่ายเด้ ใครเปิดกระเป๋า
ของเล่บ่
ของเล่ไปห้องบ่เบิ่ง
ไป เออไปพูพูพู บอลสินแพ้ไหมพอ
ว่าทางเล่อันของเล่ของห้องบ่เบิ่งว่า
เด้พู สำนังดวง เด้แพตะโลพู พู ฮะ เอาแพตะโลหรอวะ ของเลเด้ อืม
ยัง เหลือได้ตัว ตัวมันใหญ่
ยังลูก
ไปดิ ไปใช่เลย อันนี้อยู่ในห้างนี่แหละ อืม ไปดิ
งามอยู่เนาะ เบิ่งแขนขัดตัวน่ะงามบ่
ไป
นี่แบบที่งามบ่ เนาะใส่เลยมุดมัด แข็ง
เด้แพตะโล นี่ พื้นตัวได้นี่
นี่ห้าสิบ
พื้นละห้าสิบ แพ้แบบนี้บ่จะจากได้
ห้าสิบบ่เอาดอก แค่อันกะโหลเฮาอันนี้
แม่นกาแฟกะโลนั่นแหละ
เออบ่ นี่อยู่อันนี้ฮะ
ไป จากเราจากได้บ่ได้บ่ฮู้นำเราดอก ไปเนี่ย
ดินหลายบ่ได้เอิ้นแม่ยาโลดเนาะดินน้อยก็บ่เป็นหยังก็เอิ้นแม่ยาคือกันเนาะค่อยปลูกข้าวเป็นอยู่เด้ เนาะไถนาก็เก่ง ได้เนาะดินหยังก็ได้เลยเนาะเออสิปลูกผักเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหญ้าหั่นเว้าไปซื่อหั่นแหละเนาะ ไปสุดท้ายกับให้แม่ยาเฮ็ดนะสิมาไปแบบแบบซื้ออันของฝากของต้อนมาให้แม่ยาเอาน้องอุ้ยขอโทษหลายๆโดยจ่ายก่อนสี่สิบสองล้านกีบเอารถไปขี่กันได้เลยนะลูกค้าเนาะจ่ายก่อนสี่สิบสองล้านกีบเอารถรุ่นใดไปค้าขายกันได้เลยเนาะอย่าลืมเอาโบชัวไปอ่านแน่เนาะใบใบค่ะนะจ่ายก่อนสิบสองล้านอ่าสี่สิบสองล้านกีบเอารถไปขี่กันได้เลยเนาะจับปึงก่อนได้ขอให้ได้ขอให้โดนวันจันทร์นี้เลขออกเนาะแมน <laughs> เออแมนแล้วหัวหน้าจุนเฮาเด็ดอัดถึงเลขหกโตเมื่อวานนี้
แม่นแล้ว
เออ
ถึงเลขหกตัวเมื่อวานเนี่ยจับจักคันหนึ่งออกไปแล้ว
แมนแล้วถึงเลขหกโตจะตื่นขึ้นมาว่าซันเนี่ยโอ้ลืมไปว่าฝัน
เออ
<laughs> ว่าเราคือเขาฟังแค่ของหัวหน้าจะถึงเลขงูเมื่อวานนี้เจ็ดสองอะเนาะหกโตโบข่อยไปลำวงมาเมื่อวานนี้รักข่อยไปลำวงเนาะฝันเนาะเออฝันพนะโอ้ก็ดีใจนะเพราะดีใจเบิร์ดสิบ่ได้เห็นเวียกไม่สิไปกินเบียร์ไปมาฝันแล้วก็ได้เออเกือบไล่หัวหน้าออกเนาะสบายดีสามารถตอนที่สี่สิบสองล้านกีบเอาลงขี่กันได้เลย
โอ้ ฮะ เอ้ยแพ้ เจ็ดแสน
ราคาเริ่มต้นแปดสิบพันกีบ สองผืนแสนห้าสิบพัน
ฮะโทษโทษโทษ
เลแล้วเลแล้ว ສິ້ນໄໝ ສິ້ນຫວາຍ ລາຄາເລີ່ມຕົ້ນແປດສິບພັນກີບ ສອງຜືນແສນຫ້າສິບພັນກີບ ເລແລ້ວເລແລ້ວ ສິ້ນໄໝ ສິ້ນຫວາຍ ລາຄາເລີ່ມ
เบิ่งงามงามตัวนี้ราคางามเด้อ
ชื่อฟังข้าวหลามให้นางบ่
เข้ามาเรามาเบิ่งกันได้เด้อสิ่งใหม่งามๆเด้อแม่เด้อขายสี่เดือนกันเด้อเพียงเริ่มแปดสิบกีบเท่านั้นเด้อเนาะถ้าได้เริ่มต้นที่ตัวละแสนสามสิบกีบ
ไปนำนางดวงเด้โอ้โหโอ้โตน้อยๆหนึ่งอยากได้เสื้อใหญ่ๆลายนี่ก็กะโหลได้นี่นะหรือว่าเป็นแพรแบบอืมแม่น
ยังเนาะอันนี้ ขายดีเหมือนแจกฟรีเลย
เทน้ำเทท่าได้ ของฟรีว่านี่
อยากได้อยู่สิแบบ มันแพง ขายดีเหมือนนะคะแจกฟรีเลยเนี่ย
ตัวละสิบห้าพัน เออ ตัวละสิบห้าพัน
ราคาสิบห้าพันกีบแย่งกันขนาดเลย
แม่นสิบห้าพันกีบ
เพื่อจีเพื่อเลือก เข้าแท้ได้มันเนี่ยมัน เข้าและแจนี่ วัดคนนี้มั้ง
บ่ล่ะ
ไปแล้วบ่ ตัวมันอยากกินนี่นะ เป็นแพ็คเลย ยานี่ก็ว่าเขาคนเอาแบบแพ็คหน่อย
แพ็กน้อย ดีไล่อะบ่ แพ็กเท่าไหร่
ตัวนี้ดีไลท์แพ็คหนึ่งสามสิบพันค่ะเอาเป็นชุดแบบนี้มีอยู่มีอยู่สามแพ็ค เก้าสิบพันถ้าแถมกับปุ๊กแบบนี้
เออเอาแบบนั้นบ่ เออเอาเอานั่นก็ได้เนาะ
มันลายมือ
แม่นแม่น อ่า
ขอบใจเด้อขอบใจเสนอลูก
ถูหญ้าแล้วไหม
ทุญาก่อนทุญา
ถูหญ้าก่อน
ทุญาไว้
เออเออเออ
นั่นได้แล้วจะ
เออเออ
ตีพ่อมันนี่ คือว่าเฮาก็มาอะไร เอาไปใส่ยาไปใส่ยาก็ได้
เอาแม่งั้นน่ะ
ใจเด้อ
ไป
หลายโพดแค่กินเบิด
ไปทางใดพู เบิดแหละเบิดทางเลาะแหละ เมื่อยแหละได้เลย อืม มันฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย เนาะ ถ้ายามกลางเว้นมันลดแบบเออยามกลางเว้นเลยพี่น้อง มันลดอากาศมันอ้าวขนาดเนาะ เด้แพกะโหล อืม แม่นบ่แพกะโหลบ่นี่น่ะ แพกะโหลบ่นี่น่ะ
โดยแมน
เออพื้นเท่าใด
อันนี้ห้าสิบพัน
เออพื้นละห้าสิบ อืม
มันยังหาสิ
เด้แพกะโหลที่เจ้าอยากได้ เอา
แถวห้าเช้าพัน
เออเออไปเบิ่งกันพ่นก่อน ยาพ่น ยาคลายเส้น
โอเค พี่น้องตอนนี้เราก็ออกมาจาก ภายในงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบคลิปเอาไว้ที่นี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อจะพลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเขาเนาะ พอนคลิปหน้ามันแดดฮ้อนหลายพี่น้อง พาผู้ใส่มาส้นผมมักสไลเดอร์ก่อน ไปแล้วบ๊ายบาย